สนิทนะครับเป็นกรรมการอยู่ในกรรมการชุดนี้นะครับที่ดูแลเรื่องคดี นะครับซึ่งอยู่ทาง ซ้ายมือของผมนะครับทางขวามือของผมแล้วก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับเป็นทนายความที่ดูแลคดีนี้อยู่นะครับคุณวีรศักดิ์ทับขวานะครับ อาจารย์ปกป้องศรีสนิทนะครับจะเป็นคน
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับได้มีคำสั่งที่ 2144/2553 ลงวันที่ 30 ธันวาคม 2553 นะครับ แต่งตั้งคณะกรรมการกฎหมายเพื่อดูแลคดีที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุบนทางด่วนโทลเวย์นะครับ ซึ่งความคืบหน้าของคดีดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับ ประเภทของคดีอาญาและประเภทของคดีแพ่ง ในคดีอาญาก่อนเนี่ยนะครับ
ตามเอกสารที่ให้กับพี่น้องสื่อมวลชนไปนะครับก็คาดว่า ประมาณกลางปีหน้า นะครับก็จะรู้ผลของคดี
ใครติดต่อมาหรือเปล่านะครับ ผมเข้าใจว่าระหว่าง ญาติของฝ่ายผู้ต้องหากับฝ่ายผู้เสียหาย ก็คงได้พูดคุยกันบ้างแล้วนะแต่ว่า คดีไม่สามารถตกลงกันได้นะครับ ท้ายที่สุดก็จึงต้องนำคดีขึ้นสู่ศาล แต่ในส่วนสำหรับทนาย
อยากทราบ นะครับในส่วนของฝ่ายจำเลย นะครับก็เรียนในเบื้องต้นว่าในช่วงหลังมานี้ก็ไม่ปรากฏ แล้วเราก็เชื่อมั่นนะครับในการทำหน้าที่สื่อมวลชนนะครับที่ช่วยทำให้